สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงข่าวของวอลเลย์บอลสาวเวียดนามสำหรับการเตรียมตัวที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมตอนนี้อาจจะยังมีความที่ดูเหมือนไม่แน่นอน ถ้าพูดถึงจากข้อมูลทางฝั่งเวียดนามนะครับ เพราะว่าหลายชื่อสุดท้ายหรืออะไรเขายังไม่ได้ตัดสิน อันนี้คือข่าวของเขานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันพ้น deadline ไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแน่นอนหลายคนก็คาดการณ์ว่าไม่น่าสำหรับทางบิ๊กเตียนะครับไม่น่าจะมาแล้วล่ะเพราะว่าในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกหญิงเวียดนามเนี่ยดูแล้วมีแนวโน้มว่าจะถอนอาจจะยังดูไม่เป็นทางการแต่ว่าค่อนข้างเพราะว่าเขาเอาเหงียนที่จริงไปเป็นบีหลังแล้ว ซึ่งซีเกมก็น่าจะหมดสิทธิ์เช่นกัน ล่าสุดนะครับทางวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยเขามีการพูดถึงสถานที่ที่เขาจะไปเก็บตัวหลังจากจบลีกเพื่อที่จะเตรียมตัวซีเกมนะครับถ้าเอาก่อนหน้านี้เลยเขามี plan ว่าทางฝั่งหญิงเนี่ยจะไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่น แล้วก็ทางฝั่งชายจะไปเก็บตัวที่จีน แต่ล่าสุดก็ต้องล้มแผนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่ามีเหตุขัดข้องบางประการ จากข่าวของทางเวียดนามนะครับเขาก็บอกว่า หลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเนี่ยเขาจะเก็บตัวกัน ซึ่งในช่วงแรกเขาเก็บตัวเป็นที่เรียบร้อยในประเทศเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นทางนักกีฬาชายนักกีฬาหญิง แต่ว่าในช่วงที่2เนี่ย ทางฝั่งหญิงจะไปเก็บตัวที่ทางญี่ปุ่น ไม่รู้ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้บิ๊กเตียนหรือทางของเจินที่ทานทุยหรือ 4T หรือไม่ แต่ว่าแผนนี้ต้องล้มไปเพราะว่าเอาจริงเลยก็คือช่วงนั้นก็เขาไม่สามารถหาสถานที่ได้ เพราะว่ามันเป็นช่วงของวอลเลย์บอล SV League ของญี่ปุ่นดังนั้น ก็คืออาจจะไม่มีสถานที่เหมาะๆก็เราลองคิดดูนะครับว่าถ้าไปอุ่นเครื่องก็ต้องไปอุ่นเครื่องก็คือไปเก็บตัวแล้วก็ไปอุ่นเครื่องกับทางสโมสรของทางญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มีสโมสรที่อุ่นเครื่องเพราะว่าเขาก็ต้องซ้อมมาทุกวันเพื่อเตรียมตัวหรืออะไรต่างๆ ซึ่งเวียดนามดูแล้วเนี่ยถ้าจะไปเก็บตัวหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะไป PFU ก็ได้ แต่ตอนนี้มีพันธมิตรใหม่ก็น่าจะเป็นกุมมะ ซึ่ง มันไม่สามารถกระทำได้นะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องซ้อมด้วยความที่ สโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยก็เป็นมืออาชีพทั้งนั้นเกิดอยู่ๆมาอุ่นเครื่องกับทีมนั้นทีมนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ซ้อมกันเองแล้วก็ซ้อมแผนซ้อมแท็กติกดีกว่า ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ไม่สะดวกสำหรับทางเวียดนามด้วย แล้วก็ไม่สะดวกสำหรับทางทีมของญี่ปุ่นที่จะมาอุ่นเครื่องอะไรด้วยอะไรแบบนี้นะครับพูดง่ายๆว่าหาสถานที่ยากเขาก็เลยล้มแผนนี้ไปก็ต้องดูว่าจะไปลงที่ไหน ขณะที่ทางฝั่งวอลเลย์บอลชายก็ไม่มีความสะดวกเช่นกัน เพราะว่าช่วงนั้นที่ทางถ้าเอาแผนเดิมก็คือจะไปจีนเนี่ยเขาจะมีกีฬาแห่งชาติของทางจีน ดังนั้นทางจีนก็คงจะอาจจะหาสถานที่ให้ไม่สะดวก หรือก็คือมีสถานที่ให้แหละ แต่ว่าทางฝั่งวอลเลย์บอลชายของเวียดนามอาจจะหาทีมที่อุ่นเครื่องไม่ได้ เพราะว่าเขาก็เตรียมตัวกันเพื่อที่จะแข่ง กีฬาแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีหลายประเภทหรือว่าอะไรอยู่แล้ว ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือทางเวียดนามดูแล้วช่วงนี้มีทุนทรัพย์ค่อนข้างเยอะครับไปเก็บตัวต่างประเทศกันเพราะว่า เอาพูดก่อนหน้านี้เลยผมเคยทำเรื่องนี้นะครับว่าเขาจะไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นก็ลองคิดดูนะครับว่าถ้าไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นแล้วมีบิ๊กเตียนด้วยเนี่ยโหปกติก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่ว่าเขาคงจะพยายาม up skill เรื่องของการรับเสิร์ฟหรือว่าการ defense อะไรต่างๆก็ต้องดูว่าจะไปลงที่ไหนกันแน่ขณะที่ทาง ผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟิตเนสที่เขาได้ตัวมาจากนิวซีแลนด์ก็คือกลับไปแล้วนะครับว่าแต่ช่วงซีเกมเนี่ยก็จะกลับมาใหม่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อคาลิม นี่คือข่าวของทางฝั่งเวียดนามนะครับก็บอกว่าจริงๆเนี่ยจะต้องไปฝึกที่ญี่ปุ่นนะในช่วงที่2ดูตอนตุลาถึงพฤศจิกายนแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยทีมญี่ปุ่นเขาก็ทีมสโมสรต่างๆเขาก็เริ่มที่จะ แข่งขันแล้วนะครับในลีกของเขาดังนั้น ก็ต้อง การหาสถานที่ในการซ้อมเนี่ยมันไม่ง่าย ซึ่งถ้าเกิดว่าทางวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามไปซ้อมโดยที่ไม่ได้ไปเล่นกับทางฝั่งผู้เล่นญี่ปุ่นเลยมันก็คงจะยากที่จะทำให้พัฒนาตัวเองโดยรวมๆนะครับเพราะว่าก็คงไปเหมือนไปซ้อมแล้วไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ไม่ได้ลงทีมกับพวกสาวๆญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันไม่เกิดประโยชน์นะครับอยู่ที่ก็คือกลับมาซ้อมหรือว่าอะไรที่เวียดนามดีกว่านี่ก็เป็น สาเหตุที่เขาจะต้องล้มแผนไป ขณะเดียวกันฝั่งชายก็อย่างที่บอกครับติดขัดเรื่องกีฬาแห่งชาติที่ทางจีนเขากำลังจัดอยู่ ย่อหน้านี้ก็อธิบายนะครับว่าในช่วงแรกของการฝึกซ้อมเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยตอนนั้นทีมหญิงก็ไปฝึกที่ขวางนิน จากนั้นก็ เปลี่ยนสถานที่นะครับไปที่วินเยน หรือแล้วก็มีดองอานอะไรต่างๆนานานะครับสังเกตว่าสถานที่นะก็จะมีเนินหรืออะไรต่างๆจริงๆนักกีฬาเขาก็มีความฟิตดีนะครับวิ่งขึ้นเนินบ้างลงเนินบ้างขณะที่ทางฝั่งชายเนี่ยก็ซ้อมที่ดานังประมาณนี้ ก็ต้องดูนะครับว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะหาสถานที่ฝึกซ้อมหรือว่าอะไรได้เป็นยังไงขณะที่ทางฝั่งไทยก็คงจะต้องซ้อมกันเองเพราะว่าก็โดยปกติเราก็ซ้อมที่เมืองไทยอยู่แล้วนะครับคือเอาตามระบบหรืออะไรเนี่ยเราก็น่าจะเหนือกว่าแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทแล้วก็เป็นการเล่นในบ้านด้วยนะครับคาดว่ากองเชียร์ก็คงจะมาเยอะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเป็นวิธีด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ